ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็ เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่งธันวาคม ก็ขอบคุณมากสำหรับ ทุกกำลังใจ เราไป ชมกันเลย เจ้านี้ครับ สิบ อดีต ที่แล้วก็ หลุดนะท่าน ในท่านใหม่นี้ครับสี่ห้าหก สี่ห้าหก การหลักร้อย อดีตที่แล้วหนึ่งสองสามหลุดนะ ต่อไปเจ้านี้ พี่ต้อย อสอน พี่ประกายรวมชุดสี่สามสี่ห้า ห้าสามห้าห้า aking aking รวบรวมแนวทางจับคู่ ต่อไปเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหน่วย บนล่าง แปด แปด อดีตที่แล้วก็ศูนย์ ต่อไปใบนี้ครับ สิบ สิบล่าง สี่ห้าหก เจ็ด สี่ห้าหกเจ็ด อดีตที่แล้วแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ต่อไปเจ้านี้ครับ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับล่าง ดับ ดับเจ็ด ดับเจ็ด ดับตัวเดียวเจ็ด ดับสิบหน่วยล่าง ใบนี้ครับ นิด วิ่งบน เจ็ด วิ่งเจ็ดบน ก็ขอบคุณมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยครับท่านท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยครับนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับไปต่อกันเจ้านี้ Chalada แนวทางดับล่างตัวเดียว อดีตที่แล้วดับ เก้าพัน อดีตที่แล้วดับ เก้าพัน แนวทางใหม่นี้ครับ ดับห้าดับห้า ดับตัวเดียวห้า ดับห้าตัวเดียว ต่อไปเจ้านี้ครับ Bypupisitpu แนวทางสิบล่างคู่ขี้ สอง สี่ หก แปด ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ศูนย์ ห้าตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่าน หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ใบนี้แนวทางสิบหน่วยล่างสามตัว หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ หก เป็นแนวทางของที่สิบหน่วยล่าง หนึ่ง สี่ หก ต่อไปเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับคู่บนล่าง เก้าศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง หก ห้า แปด สี่ ห้า สอง เเก้าสามสอง หนึ่งสี่เก้าหนึ่งเจ็ดแปด สามเจ็ด เก้าห้าห้าศูนย์เจ็ดสามสามสองเก้าห้า ต่อไปใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ล่าง เก้าศูนย์เก้าศูนย์ อดีตที่แล้วห้าหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าศูนย์เป็นแนวทางสิบหน่วยล่างเจ้าเสือคิมชากังราว ใบนี้ปูลิน จับคู่สองตัวล่างเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า กลับตัวด้วยครับ กลับตัวด้วย ไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ครบล่าง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อดีตที่แล้วก็ผ่านตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ครับสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยล่าง เลยมาแล้วครับท่านเจ้านี้แนวทางหลักร้อย สี่ตัว ห้าเจ็ดแปดเก้าห้าเจ็ดแปดเก้าครับท่าน เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อย สี่ตัว ต่อไปครับใบนี้ครับหลักสิบ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามห้า เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามห้า เจ็ดตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ไปชมหลักหน่วยกันบ้าง ศูนย์สองสามหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์สองสามหกเจ็ดแปดเก้า อดีตที่แล้วศูนย์สองสามหกเจ็ดแปดเก้าก็ผ่านศูนย์ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้ มหาโชตินะใบนี้คืออดีตที่แล้วเนาะ สามเก้าห้าหนึ่งสองสามห้าเก้าหนึ่งผ่านเก้านะ ผ่านตัวชนเก้าร้อยสิบ แล้วท่านใหม่นี้ครับ สองแปดสี่หกเจ็ดแปดสองหกแปด สองแปดสี่หกเจ็ดแปดสองหกแปด เก้าตัว ชนแปดชนหกชนสอง ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณกำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับท่านเรา เจอกันคลิปต่อไป